สวัสดีครับหลังจากพาไปดูไผ่นะครับไผ่สร้างหมุนที่ผมปลูกไว้นะครับก็หลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นไม้อีกต้นนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับประมาณสองปีนะครับผมอยู่ข้างบนหัวผมเนี่ยนะครับ สองปีนะครับอยู่ผมมาอยู่นี่สองปีนะครับแล้วมันได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับเออมันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผม อันนี้คือต้นจามจุรีต้นก้ามปูใบช้ำฉาอันเดียวกันนะครับ ปลูกไว้สองปีนะครับผมอ่ะผมจะให้ท่านดูนะว่ามันต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับสองปีนะครับ คนไหนที่ต้องการปลูกที่จะ เอาไปทำเขาเรียกว่าปลูกร่มเงานะครับหรือปลูกเอาใบนะครับหรือปลูกเพื่อที่จะขายใบนะครับสองปีเนี่ยนะครับ ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับท่านได้ใบเยอะแน่นอนนะครับถ้าท่านมีที่สักสิบไร่นะนะครับแล้วปลูกแล้วไปขายใบนะครับขายใบนะครับปีละ เอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอาเป็นเงินสะสมต่อปีดีกว่านะครับปีหนึ่งได้ขายใบเฉพาะขายใบนี้ได้ห้าหกหมื่นนี่ผมก็ว่าโอเคแล้วนะนะครับอยู่ดีๆขายใบสิบไร่เนี่ยนะเราไม่ต้องทำอะไรเนี่ยนะครับต้นช้ำชาเนี่ยนะครับ เนี่ยท่านดูนะครับกิ่งก้านสาขาเนี่ยโอ้โหนะครับนุ่นใหญ่มากเลยนะครับนี่นะครับ ปลูกขายใบนะครับอย่างเดียวนะครับเนี่ยผมว่านะ ท่านก็สามารถมีเงินโบนัสอ่ะเป็นโบนัสละกันนะนะครับอยู่ดีๆมีเงินใช้ปีละห้าหมื่นอย่างเงี้ยผมว่าได้หนอๆแน่ๆนะครับ สองปีนะครับต้นจามจุรีที่ผมปลูกในสองปีนะครับต้นนี้ ซึ่งไม่ไม่ค่อยโตเท่ากับต้นนู้นนะครับ พุ่มไม่ค่อยกว้างนะครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่านะครับต้นนี้ ไม่ค่อยได้ปุ๋ยแล้วก็ไม่ค่อยได้น้ำนะครับเพราะว่าผมปลูกเนี่ยนะครับดูนะสองปีเหมือนกันนะนะครับแต่ก็ใหญ่นะสองปีได้ใหญ่ขนาดนี้ผมก็โอเคนะ เนื่องจากว่าตอนแรกผมปลูกเนี่ยผมไม่ได้เอาชนชมนะครับมาตั้งไว้นะครับไม่ได้ชนชมมาตั้งไว้ มันก็เลยไม่ได้น้ำช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ต้นนั้นนะครับผมมีบอนสีนะครับมีพวกบอนสีบอนอะไรมาตั้งไว้แล้วครับเวลาผมรดน้ำนะครับรดน้ำมันก็ได้ได้น้ำได้อะไรด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ข้างห้องน้ำด้วยนะครับเนี่ยนะ มันอยู่ข้างห้องน้ำด้วยมันก็ได้แผ่กิ่งก้านออกมาเต็มเลยนะครับ อ่ะมาดูต้นนี้ก็สองปีเหมือนกันต้นนี้สองปี ใหญ่ไม่เท่าต้นนี้เหตุผลว่าผมขุดล้อมออกมาจากฝั่งนู้นนะครับจากหลังบ้านนะครับนะผมต้องการที่จะให้ได้ร่มเงานะครับเพราะว่าหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเนี่ยเราต้องมีต้นไม้นะครับไว้บังแดดนะครับช่วงช่วงบ่ายนะ นะครับใครก็ช่างนะครับที่มีหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเหมือนบ้านผมนะนะครับควรที่จะปลูกปลูกห่างจากถนนนะครับ อย่างน้อยๆสักสิบเมตรนะฮะเอาไว้ ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงานะครับให้ร่มเงามันบ้านเราก็จะได้ไม่ร้อนนะครับเวลาช่วงบ่ายๆนะนะครับเดือนเมษาเนี่ยโหอยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีต้นไม้นะครับผมนะ นี่นะครับปลูกขายใบใบช้ำฉาใบก้ามปู เนี่ยนะครับท่านดู เป็นประโยชน์เลยนะครับ สำหรับเอาไปปลูกพืชนะครับนะท่านดูนะ อันนี้ก็ใบช้ำฉานะ ใบก้ามปูนะครับ ใครที่ทำเกษตรเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ท่านดูนะนะครับ มันต้องมีนะครับ มันต้องมีนะครับใบชำฉาเนี่ยใบอื่นได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ใบหูกระจงได้เหมือนกัน แต่ใบชำฉาเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารไนโตรจงไนโตรเจนเนี่ยนะครับมันจะเยอะกว่านะครับ ส่วนใบอื่นๆมันก็ได้เหมือนกัน ใบ ยางนาได้ไหมได้ครับ แต่ใบยางนามันน้อยไงนะครับ มันใบใหญ่มันใบใหญ่ทั้งต้นหนึ่งก็ได้อัตราไม่แน่นเท่าใบชำฉานะเข้าใจไหมพอใบมันใหญ่นะครับ ใบมันใหญ่มันพอมันย่อยอ่ะมันก็เหลือแค่นิดเดียว แต่ใบชำฉามันเล็กนี่นะครับใบจ้างจามจุรีเนี่ย มันเล็กนะครับ พอเอาไปใส่ปั๊บอัตรามันก็เยอะกว่านะครับนะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับสองปีใครที่จะปลูก ให้ร่มเงาหรือปลูกห่างกันสัก อ่า สิบเมตร หรือว่าแปดเมตรนะครับอ่าแล้วแต่เลยนะครับ ให้ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ก็ห่างหน่อย อยากได้ต้นเล็กก็ทีหน่อยนะครับ ถ้าปลูกทีมันจะได้ต้นเล็ก ถ้าปลูกห่างอย่างผมเนี่ยปลูกห่างนะครับ ปลูกห่างน่าจะอยู่สักสิบเมตรน่าจะได้นะห่างต่อต้นเนี่ยนะครับสิบเมตรสิบเมตรแล้วมันปลูกแค่แถวเดียวนะครับ มันก็เลยต้นใหญ่นะครับ ถ้าท่านปลูกห่างๆกันมันก็จะได้ต้นใหญ่หน่อยนะนะครับแต่ป้าวันทองนะครับที่อยู่ปาจีนนะครับผม ผมเคยไปซื้อใบก้ามปูจากท่านนะครับ ท่านขายกระสอบละสามสิบห้าบาทนะครับผมเนี่ยขนาดนี้แหละครับประมาณนี้แหละครับนะสามสิบห้าบาทนะครับ ท่านขายปีหนึ่งนะครับ ท่านตอนนั้นท่านมีที่อยู่ประมาณสักเจ็ดไร่นะครับ ท่านก็ได้ปีละแสนอยู่นะนะครับปลูกไปเฉพาะใบก้ามปูขายนะครับผมใครมีที่นะครับ อยากจะลองปลูกก็ปลูกดูนะครับ ใบก้ามปูเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าปลูกมากๆนะครับ ผมได้ทั้งใช้เองได้ทั้งขายนะครับ ปีหนึ่งมันถึงจะร่วงครั้งหนึ่งนะครับ อะไรที่มันขายได้ปีหนึ่งปีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนี่ย ผมว่านะครับมันได้แน่ๆล่ะนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับจากช่องบ่าวทองนะครับเด้อสวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะครับ